สวัสดีเจ้า แม่แรงแม่แรงปลากัดมาย่างพอ ตรงพอนา <laughs> มาเดินออกกำลังกาย ว่าจะไปพอผักบุ้งในคลองนั่นน่ะมีมีมูนะ จะไปพอก่อนไปพอน้ำก่อน มีมีมูพอคนเผา เผานาเผาเนี่ยต่อเฟือง ตรงนั้นเองคลองตรงนั้นเอง ว่าจะไปพอมีมีมูมันอ่ะ ว่ารู้สึกว่าอยากกินผักบุ้ง อย่างอย่างผัดผักบุ้ง โอ้ถึงผัดผักบุ้งเนาะภาษาเหนือมาว่านาบผักบุ้ง เอาน้ำมันใส่กระทะ ทุบหอมขาวเข้าใส่ อ่าแล้วก็รอร่อนก็เอาผักบุ้งเข้าใส่ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่น้ำปลาแค่นั้น <laughs> ไม่ได้ใส่อย่างอื่นใส่สองอย่างแค่นั้นอ่ะ แล้วก็คนไปคนมาเอาแค่มันเหี่ยวหน่อยๆก็ยกเลย คิดถึงตอนอยู่ปีนัง <laughs> เมื่อก่อนอยู่ปีนัง ขายอาหาร ร้านอยู่ติดๆกันกับร้านเปื่อนนั่นแหละ อันหลังร้านนะมันจะเป็น ป่าละเมาะเนาะ ผักบุ้งขึ้นเต็ม ผักบุ้งนัก เก็บตึงวัน เก็บผักบุ้งเอามานาบกินกับน้ำพริก มันใจว่ามีปัญญาซื้อ <laughs> แต่ว่าเขาบ่ชอบกินผักบุ้งที่ซื้อนั่นน่ะเราชอบกินผักบุ้งนะ แล้วก็ผักบุ้งนะก็ต้องเลือกเอา ก้านผอมๆนะก้านอ้วนก็บ่เอา <laughs> ก้านผอมก้านอ้วนก็บ่เอามันบ่ล้ำก้านอ้วน เออมีไปเหี่ยซับปะเนาะ ผักบุ้งแต่มันก็ ของแบบบ้านๆอาหารบ้านๆมันก็ล้ำไปแหมอย่างนึงแหละ Cerita dulu ni kata duk di Penang dulu ni belakang kedai tu ada lah paya tu ada lah kangkung naik banyak. Hari-hari kutip kangkung goreng. Goreng kangkung. Ni nak mai tengok kangkung orang ni tu dia ingat tang Penang tu. Ui, kering kentang. Tengok dalam parit ada. Oh, tang ni ni. Ui, น้ำหนักเหรอ ตกจำกุ้งเลยนี่ ตกจำกุ้งนะ โอ้วันฟูกเดี๋ยวเอาจำกุ้งมาตก เอากุ้งมาวางไว้นี่เออจำกุ้ง มีอยู่สองสามอัน นี่มีจำกุ้งอุ้ยแต่ก่อนเคยมาจกจำที่นี่นะตอนตอนเมื่อก่อนหลายสิบปีก่อนละแต่บัดเดี๋ยวมันได้มาเพราะเราป่าออกนักนะตกจำกุ้งถ้าจะได้ อืมวันผูกแม่เจ้าจะเอาอัน มาเอาอันที่ดักกุ้งเอามาวางไว้ ตอนกลางวันก็มายก ตอนเย็นก็มายกเนาะ มันต้องได้เฝ้าก็ได้ละกาโอ้ยป่าออกนักเหรอป่าออกก็กุ้งออกมีมีสงสัยจะมีอะมีอยู่แหละ ไม่ tengok ada tengok ikan, tengok kangkung. Tengok kangkung. Tu ada ikan nak keluar banyak. Nangkap ikan. Dulu biasa main tangkoi macam ni lah. Tengok esok ni main tangkoi tengok ni tak ada dah. Ada tak ada kangkung nak masuk ambil macam mana? มีอยู่แต่มันอยู่หลุมบนไหนจะไปเอาอย่างใดนะผักบุ้งมันอยู่หลุมบนไหนโอ้ยโอ้ยตรงนั้นเนาะสวนตรงนั้นเนาะนู่นป่าผักบุ้งทั้งนั้นเลยข้างหน้าเนาะโอ้ยแต่มันอยู่ในคลองน่ะ จะไปเอาอย่างไรมันน่ะป่านักขนาดป่าเยอะแยะป่าเยอะแยะโอ้ยถ้ามีตกยอเนาะตกยอกุ้งตกยอป่าโอ้ยไม่ได้ละเอาเอามาจ้างมันอืมเสียดายเดี๋ยวไปพอตั้งหน้าคลองคุณหน้าหน้าของหน้าถนนกันมันอันนี้มันอยู่ในคลองเกินอ้อมได้อืมนี่มาข้างถนน ข้างถนน มีอยู่ผักบุ้งแต่ว่ามันอ่านอนกินนะคนห้องว่านอนกินเนาะมันบ่มียอด มีแต่ใบแล้วก็ใบก็นอนกินมางามบ่มียอดเลย อืมบ่ได้กินแล้วก็ผักบุ้งวันนี้นี่ผักบุ้งมีอยู่แต่มันมียอด เหมือนกับแมงกินมันนะมีละอันนี้ต้นยอนั่นต้นซัก อันนี้ต้นสะเลียมมาเลย <laughs> เอ้ยบะมีอะวางจะได้กินผักบุ้งน้ำได้ไม่ได้กินละ